นี่ทุกคนรู้กันหรือยังคะว่าคนท้องก็ได้เงินเดือนด้วย เอ๊ะแล้วคนท้องได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่การอะไรบ้าง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้องเตงเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยก็มีอะไรแบบนี้ด้วย นี่น้องเตงก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าในประเทศไทยนะคะ คนท้องก็มีสวัสดิการได้เงินเดือนด้วยเด้อทุกคนสุดยอดอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราตุ๊กตานะคะ ทั้งช่องตุ๊กตาสาวน้อยร้องซาแล้วก็ตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาวด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องเตงก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของเตงที่ได้รู้ว่าในประเทศไทยนั้นก็มีสวัสดิการของคนท้อง คนท้องก็สามารถได้เงินเดือนด้วยค่ะทุกคนอ่าแล้วก็น้องเตงก็ทำ TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็สร้างเพจมาใหม่ด้วยฝากทุกคนไปติดตามเพจแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็น้องเตงไม่คิดว่ากระแสตอบรับทาง TikTok จะดีขนาดนี้นะคะ ก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทาง TikTok นะคะ ก็ถามน้องเตงเข้ามาเยอะนะคะ ว่าในมหาลัยที่น้องเตงเรียนนั้นนะคะ มีเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ ก็ขอบอกเลยนะคะว่าปีหนึ่งถึงปีสองนะคะ ก็จะเป็นวิชาเรียนรวมค่ะ ทุกๆสาขาก็จะมาเรียนรวมกันนะคะ แต่ถ้าถึงปีสามเริ่มปีสามแล้วนะคะการเรียนนะคะ ก็จะแยกกันนั่นเองค่ะ คือแบบใครเรียนสาขาอะไรก็จะไปเรียนสาขานั้นก็คือแยกสาขาเรียนนั่นเองค่ะ ก็คือในตอนนี้นะคะน้องเตงเรียนปีหนึ่งนะคะคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แล้วก็ถามว่าเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ พิเศษนิดนึงนะคะ เป็นมหาลัยของสงฆ์นะคะ ฉะนั้นก็เลยได้เรียนหลายภาษาค่ะทุกคน มีสิทธิ์ได้เรียนหลายภาษา มีสิทธิ์ได้เรียนรู้หลายภาษาจริงๆนะคะ ในมหาลัยนี้นะคะ ได้เรียน มีวิชากฎหมายทั่วไปนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับ ทุกประเทศเลย แล้วก็เป็นวิชาเกี่ยวกับประเทศไทยจะเป็นหลักๆนะคะ ซึ่งแต่ก่อนน้องเตงยังไม่มาเรียนประเทศไทยก็ไม่รู้นะคะ ว่าในมหาลัยคือแบบไม่รู้ว่าในประเทศไทยนั้นมีกฎหมายอะไรยังไงนะคะ แต่พอได้เรียนนะทุกคน แต่แบบพอได้เรียนมหาลัยนี้นะคะ มีวิชากฎหมายทั่วไปก็ได้รู้ว่าประเทศไทยมีสวัสดิการแบบนี้ด้วย ประเทศไทยมีกฎหมายแบบนั้นแบบนี้นะนะคะน้องเตงก็เลยแบบเป็นชาวต่างชาตินะคะ มันมีกฎหมายอะไรบ้างนะคะ นั่นแหละ คือเรียนวิชากฎหมายทั่วไป แล้วก็มีวิชามนุษย์กับสังคมด้วยนะคะ แล้วก็ภาษาบาลีนั่นเองค่ะ เพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยคะก็คือแบบทิ้งไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าภาษาบาลีนั้นเป็นภาษาที่เป็นภาษาของมหาลัยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นมหาลัยของสงฆ์นะคะ ภาษาบาลีก็เลยต้องเรียนนั่นเองค่ะ แล้วล่าสุดนี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาจารย์อารุณคนแรงนะคะ เป็นอาจารย์สอนวิชามนุษย์เอ้ยเป็นวิชาเป็นวิเป็นอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายทั่วไปในห้องเรียนของน้องตุ๊กเองนะคะ และทีนี้อาจารย์ก็เลยแบบสอนเกี่ยวกับสวัสดิการนะคะ ซึ่งเตงเคยทำคลิปไปว่าประเทศไทยมีสวัสดิการคนจนนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีสวัสดิการคนพิการอันนั้นนู่นนี่มีเยอะแยะมากมายนะคะ และวันนี้นะคะเตงก็เพิ่งรู้ว่ามีสวัสดิการของคนท้องด้วยนะคะ คือคนท้องก็ได้เงินเดือนนะทุกคน แล้วมันมีมีขั้นตอนอะไรบ้าง มันมันได้แบบไหนนะคะ แล้วแบบ ไม่ต้องไปทำงานก็ได้เงินเดือนเงี้ยทุกคน คือเตียงก็เลยฮะ จริงเหรออาจารย์จริงเหรออาจารย์ ด้วยความที่ว่าไม่รู้แล้วก็เกิดข้อสงสัยใช่ไหมคะอ่ะอาจารย์ก็บอกว่าเรื่องจริงจ้าตุ๊กตานะคะ ก็เดี๋ยวเตียงอ่านทุกคนฟังนะคะ อาจารย์ก็จัดเป็นแบบรายงานนะคะ แบบรายงานส่งอาจารย์นะคะ ส่งทางไลน์นั่นเองค่ะ แล้วทีเนี้ยน้องเตียงก็เลยแบบไปหาข้อมูลมาว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าที่ว่าคนท้องอ่ะได้เงินเดือนมีสวัสดิการด้วยนะคะ สวัสดิการนะคะ เป็นสวัสดิการ เป็นสิทธิประกันสังคมหรือว่าสวัสดิการของคนท้องนั่นเองนะคะ อาจารย์ก็ทำแบบให้ทำรายงานส่งอาจารย์นะคะน้องเตงก็ทำส่งเดี๋ยวน้องเตงมาอ่านของตุ๊กก่อนนะคะน้องเตงจะไปอ่านของเพื่อนๆนะคะ คือของเพื่อนๆนะก็ถูกหมดแหละค่ะ แต่ว่ามันจะออกในสไตล์คนละแบบนั่นเองค่ะทุกคน อย่างเช่นของน้องตุ๊กนะคะ ก็เป็น ทำในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร แคนวาอืม แมนบอแมนแล้ว โอเค ทุกคนเดี๋ยวมาอ่านของตุ๊กกันนะคะ นี่เป็นของตัวเอง ไอ้ของตัวเองทำเองนะคะ ทุกคน เอ้ย เดี๋ยวมาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ อายุอายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบ สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบแปด สัปดาห์ จ่ายในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สามร้อย บาท อายุครรภ์มากกว่า อายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์ แต่ไม่เกิน สามสิบสอง สัปดาห์ จ่ายไม่เกิน สองร้อย บาท อายุครรภ์มากกว่า สามสิบสอง สัปดาห์ สัปดาห์ถึง สี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไปจ่ายไม่เกิน สองร้อย บาทนะคะ ค่าคลอดบุตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าฝาก ครรภ์นะคะ ค่าฝากครรภ์หนึ่งก็คือค่าฝากครรภ์ก็คือแบบค่าฝากท้องนะคะทุกคนถ้าเป็นภาษาลาวนะคะ หนึ่งหมื่นเอ่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท เงินหยุดงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประกันสังคมจ่ายอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้รับเงินสงเคราะห์ ได้รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรหา คลอดบุตรหากเป็นผู้ประกันตนสังคม อืม ทั้งคู่สามารถลดใช้ของ ลดใช้ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้นะคะ อันนี้ของตัวเองนะคะ ทำตามความเข้าใจ แล้ววันนี้นะคะก็จะมาพูดกันด้วยนะคะ มาพูดถึงว่า พูดคนท้องนะคะ ได้เงินเดือนนะคะ กันไปแล้วนะคะ คือแบบคลอดบุตรหรือว่าอะไรก็แบบ บางคนนะทุกคนคือเป็นที่ลาวถามว่ามีไหมคือมีนะคะ ทุกคนแบบเวลาที่เราตั้งท้องอย่างเงี้ยทุกคนเวลาที่ตั้งท้องก็แบบ ช่วงที่แบบว่าใกล้จะคลอดแล้วไม่ได้ไปสอนนะคะ แบบอย่างเช่นคุณครูอะ แบบตั้งท้องแล้วแบบไม่ได้ไปสอนเงี้ยพักคลอดหยุดคลอดอย่างเงี้ยทุกคนอ่าเกิดลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่า เขาหักเงินเดือนไหมไม่ได้หักนะคะ ทุกคนเงินเดือนก็ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่ไทยก็จะพิเศษนะคะ แบบเออจะมีเงินจะมีเงินให้น้องด้วยให้เด็กด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งเด็กในท้องก็ได้เงินนะทุกคนแล้วแบบ มันดีอะทุกคนคือประเทศไทยมันมีอะไรมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบหลาย ๆ คนยังไม่รู้ ซึ่งเตงก็ไม่ได้ว่าเตงรู้ทุกอย่างหรอกนะคะ แต่ว่าเตงอ่ะ ก่อนที่จะรู้ก็คือได้เรียนรู้จากอาจารย์นะคะ ที่แบบได้สอนมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นวิชากฎหมายทั่วไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ การสอนนะคะ แบบการเรียนการสอนเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศนั้นนู่นนี่นะคะ ระบอบยังไงนะคะอ่ามันมีอะไรบ้างนะคะ พัฒนาอย่างไรนะคะ ประเทศไทยเป็นอย่างไรนะคะ ก็ คือในประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้ว อันนี้จำไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ใช่หรือเปล่าคะที่แบบว่ามีคนลาวที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งในประเทศไทยเรียนวิชากฎ เรียนวิชากฎหมายอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งเตงก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะพี่เขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆที่กำลังศึกษาเรียนในมหาลัยอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ เป็นอนาคตที่ดีของประเทศลาวด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็ถัดมานะคะ ทุกคนจะมาพูดถึงวิชามนุษย์กับสังคมนะคะ เป็นวิชาแบบไหนนะคะ วิชามนุษย์กับสังคมนะคะ เป็นวิชาที่ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทุกคนออยู่ในรอบตัวเรานะคะ ถ้าเป็นการใช้ชีวิตนะคะ ทุกคนการใช้ชีวิตนั่นนู่นเนี่ยทุกคนคือแบบถ้าเป็นภาษาลาวก็จะคล้ายๆแบบวิชาโลกอ้อมตัวนะคะบอกว่าทุกคนยังได้เรียนอยู่บ่เนาะอ่ามนุษย์กับสังคมก็จะเป็นวิชาที่แบบพัวพันกับเฮาการใช้ชีวิตประจำเฮาของแต่ละมื้อนั่นเองค่ะทุกคนอ่าจะเป็นวิชาประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ มีวิชาหนึ่งก็คือเป็นวิชากรรมฐาน เป็นวิชาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเนาะทุกคนเป็นวิชาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเนาะอ่าเป็นคือเอาธรรมะมา มานำใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเป็นการที่แบบสอนเอาธรรมะมาใช้ชีวิตกับเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ มันก็จะทำให้เรานั้นนะคะ การใช้ชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะคะทุกคนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ มันก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็แบบไม่ต้องเดือดร้อนนะคะ และวิชากรรมฐานเป็นวิชาที่น้องติงไม่เคยเรียนมาก่อน แต่ว่าพอได้มาเรียนในประเทศไทยก็ได้รู้ว่า การเรียนวิชากรรมฐานมันทำให้แบบจิตใจเราสงบมากขึ้นนะคะ รู้จักว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ รู้จักอยู่ในศีลในธรรม รู้จัก รู้จักทำทุกอย่างด้วยการที่มีสตินะคะทุกคนอ่าเป็นวิชาประมาณนี้เลยนะคะอ่ะแล้ววิชาถัดมานะคะก็เป็นวิชาอ่า บาลีนะคะ อันนี้เป็นคนลาวถามมาเยอะเลยว่าบาลีเป็นยังไง บาลีเป็นยังไง ซึ่งติงไม่รู้นะคะว่าที่ลาวนั้นได้เรียนไหมภาษาบาลีแต่มันมีอยู่แล้วมันเป็นภาษาของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ มันเป็นภาษาที่มันเป็นภาษาของพระพุทธศาสนา นะคะ แล้วก็การเรียนนะคะ อย่างเช่นน้องติงภาษาไทยใช่ไหมคะ ประเทศไหนก็ตามที่นับถือศาสนาพุทธจะมีภาษา ของพระพุทธศาสนา อย่างเช่นภาษาลาวนะคะ ประเทศลาวก็มีเหมือนกันนะคะ ที่เป็นภาษาของพระพุทธศาสนานะคะ ก็ อ่าเป็นเกี่ยวกับบท บทเขาเรียกว่าอะไรแบบทุกคนแบบ อย่างเช่นนะนะโมตัสสะภะคะวะโตนี่แหละอันนี้แหละคือภาษาของพระพุทธศาสนานะคะ กองเตงก็ได้เรียนแบบนี้แหละถ้าหากเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาพระพุทธศาสนาก็จะเป็นแบบภาษาอังกฤษอย่างเช่นห้องเรียนอินเตอร์นะคะห้องเรียนอินเตอร์นะคะก็จะแบบเป็น ห้องอินเตอร์ใช่ไหมภาษาอังกฤษล้วนเลยนะคะภาษาบาลีอินเตอร์ก็จะเป็นแบบแนวอังกฤษไปเลยนะคะทุกคนอือมันยากมากซึ่งเตงเคยเห็นของพี่ปูแล้วแบบอืมมัน แบบหัวจะปวดจริงๆนะคะ แล้วก็ประเทศไทยนะคะเตงเรียนไทยโปรแกรมใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบภาษาไทยนะคะก็ นี่ นะ นะโมตัสสะอะไรประมาณนี้นะคะถ้าไม่ถ้ามีแค่ตัวเดียวก็จะเป็นสระอะมันก็แบบถามว่ายากไหมมันก็ยากอยู่นะคะแบบสำหรับคนที่เรียนใหม่มันก็จะยากแต่สำหรับคนที่ได้แล้วก็จะว่าง่ายไปค่ะมาต่อของการตั้งครรภ์หรือว่าคนท้องกันค่ะว่ามันมีอะไรต่อบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาอ่านทุกคนฟังนะคะ มาตราประชารัฐคืออะไรนะคะเริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะ เงินช่วยเหลือระหว่างตั้งครรภ์นะคะตั้งครรภ์เนาะตั้งครรภ์จำนวน สามพัน บาทเดือน สามพัน บาทต่อเดือนนะคะอุ้ยได้ สามพัน บาทต่อเดือนพูดดู ได้เก้าเดือนนะคะอุ้ยมันมียกเว้นว่าได้เก้าเดือนด้วยนะคะเงินค่าคลอดบุตรจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งครั้ง ค่าเลี้ยงบุตรจำนวน สองพัน บาท ต่อเดือนนะคะอุ้ยทำไมได้เยอะจังตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุจุดๆๆนะคะทุกคน ฮะ มันคือดีอ่ะทุกคนเงินเดือนแบบ สามพัน คิดดูนะ สามพัน ด้วยค่าเลี้ยงบุตร สองพัน ดู คนท้องเบิกประคนท้องเบิกประกันประกันสังคมได้ กี่บาทเบิกอะไรได้บ้างนะคะมาฟังกัน คุณแม่ที่ส่งเงินประกันสังคมเมื่อตั้งคลอดบุตรหรือตั้งตั้งครรภ์จะสามารถใช้ ใช้สิทธิเบิกค่ารักษาได้โดยแบ่งเป็นห้ารายการคือ เบิกค่าฝากครรภ์แล้วก็วงเงินรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเบิกค่าคลอดบุตร เหมาจ่ายวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้งจุดๆๆนะคะ เฮ้ย ดีอ่ะทุกคน รวมสิทธิประกันสังคมที่แม่ ที่แม่ต้องรู้ ก็คือมีอ่าค่าฝากครรภ์ประกันสังคมจ่ายเท่าไรเด้อนะคะมาฟังกัน ในภาษีสิทธิบุตรคนที่สามจะไม่ได้รับสิทธิเงินสงเคราะห์อ๋อ การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนี้ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในการสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐ หรือเอกชน อืม หมายถึงว่าผู้ที่สามไม่ได้จะได้ผู้ที่หนึ่งกับผู้ที่สองอย่างนี้เหรอคะ ซึ่งอาจารย์อ่ะแบบเอารายงานให้ทำใช่ไหมน้องเตงก็แบบ งงเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่า มันมีความเป็นมายังไงนะคะว่าเอ้ยมันได้สิทธิ์มันได้สิทธิ์ยังไงแล้วมันได้เงินเดือนแบบไหนแต่ว่าพอมาเชิญดูเข้าใน Google ก็เลยก็เลยแบบเริ่มเข้าใจว่ามันก็แบบมีประกันสังคมมันมีสิทธิมันมีอะไรที่ได้มันก็จะแบบได้เป็นเงินเดือนมัน มันเป็นอะไรที่แบบ มันดีอ่ะทุกคนคือประเทศไทยอ่ะมันจะมีแบบหลายๆอย่างที่แบบหลายๆคนยังไม่รู้ไงอ่ะแล้วก็มีอีกเรื่อง คือที่คลิปที่แล้วใช่ไหมคะน้องเตงก็แบบถ่ายไปแล้วก็เอ่อมี อ่ะไม่รู้ทุกคนได้ดูไหมแต่น้องเตงจะมาขอจะขออนุญาตพูดอีกรอบนะคะก็คือว่าประเทศไทยอ่ะมี บัตรทองอ่ะทุกคนบัตรทองที่แบบว่าบัตรทองที่แบบว่าเข้าโรงพยาบาลโดยที่ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เข้าโรงพยาบาลไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเด้ออันนี้เฉพาะแต่คนไทยเท่านั้นนะคะแล้วก็มีบัตรยี่สิบด้วยนะคะบัตรยี่สิบนี่คือเวลาเข้าโรงพยาบาลนะคะทุกอย่างก็จะยี่สิบอย่างเงี้ยคือแบบมันดีมากแล้วก็มีบัตรคนจนด้วยนะคะคือ บัตรคนจนก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีสิทธิ์มันได้สิทธิ์ไงทุกคนแล้วก็เอ่อ คนพิการคนพิการอย่างเงี้ยแบบหูบอดตาอย่างประมาณนี้ก็ได้เงินเดือนก็ได้เงินเดือนนะคะ อะไรก็ได้เงินเดือนไปหมดในประเทศไทยคือ รัฐบาลไทยก็ใจดีมาก รัฐบาลไทยก็ใจดีอีหลีนะคะแบบมีสวัสดิการเยอะแยะมากมายด้วยนะคะซึ่งเต็งก็อยากได้บ้าง เอาพูดเล่นพูดเล่นนะคะทุกคนแต่ว่า ชาวต่างชาตินะคะก็แบบ เข้ามาทำงานที่ไทยแล้วก็แบบ เห็นในคลิป YouTube หลายๆหลายๆคนชาวต่างชาตินะคะแบบอยากเป็นคนไทยเพราะว่าประเทศไทยนั้นแบบได้สิทธิ์นั่นนู่นนี่เยอะแยะนะคะคนชาวต่างชาติก็เลยอยากจะมาเป็นคนไทยกันเยอะเลยค่ะและประเทศไทยนั้นนะคะก็ชาวต่างชาติก็มาเยอะเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นประเทศจีนนะคะแล้วก็ ประเทศแบบเกาหลีหรือว่าฝรั่งนะคะทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็บางคนก็มาอยู่ที่ไทยเลยมาซื้อบ้านมาซื้อดินที่ไทยแล้วเต่งก็เพิ่งรู้ว่าแบบเออชาวต่างชาติก็สามารถซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ด้วยซื้อรถในที่ไทยได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบเป็นสิทธิ์ที่ดีมากๆเลยนะคะเอาจริงๆนะคะทุกคนแบบเวลาที่ชาวต่างชาตินะคะแบบมาประเทศไทยใช่ไหมคะ จะแบบได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยเลยนะคะแค่มาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างก็ได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยอ่ะแต่ว่าคือแบบบางประเทศนะทุกคนแบบถ้าแบบเข้าไปประเทศเขาก็แบบ สิทธิ์ก็ไม่ได้เท่ากับเขานะคะค่าแรงก็ไม่ได้ได้เท่ากับเขาเด้อนะคะไม่ได้เท่ากับคนประเทศนั้นนะคะแต่ประเทศไทยนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าแรงนะคะก็ได้เท่าเทียมกับคนไทยเลยนะคะ แล้วก็ เท่าที่ต้องเตียงเห็นนะคะ ในประเทศไทยก็จะมีโรงงานเยอะใช่ไหมคะ ประเทศไทยนั้นมีโรงงานเยอะมากนะคะ แล้วก็เงินเดือนก็หลักหมื่นขึ้นไปนะคะทุกคนดีมากเลยนะคะ และคนลาวนะคะ แล้วก็คนประเทศเมียนมาก็จะมาทำงานที่ประเทศไทยนะคะ ก็เนื่องจากว่า เงินเฟ้อนะคะทุกคนเงินเฟ้อมากนะคะ คนก็เลยมาทำงานที่ไทยนะคะ คนก็เลยมาทำงานที่ไทย เพราะว่าเงินที่ประเทศไทยนั้นนะคะ มีค่าแข่งสูงมากนะคะ พอเอาเงินไทยไปแลกกับเงินประเทศอื่นๆนะคะ จะได้เยอะนะคะ ฉะนั้นคนก็เลยนิยมมาทำงานที่ประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนที่ลาวถ้าจะเอาเงินกีบนะคะ มาแลกเป็นเงินบาทไทยนะไม่ได้แล้วเด้อคน ถ้าได้ก็ในราคาที่สูงมากนะคะ แต่ในบ้านน้องเตงคือไม่ได้เลย ขนาดแม่น้องเตงจะโอนเงินมาให้ญาติที่อยู่สกลนะคะ ก็โอนมาไม่ได้เขาไม่รับเลย จากแต่ก่อนที่เขารับนะ รับรับ แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่รับแล้ว ถ้าจะเอาถ้าจะเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบน่ะได้ แต่ถ้าเอาเงินกีบมาแลกเงินบาทไม่ได้เขาไม่รับนะคะ ทุกคนอ่ะ เพราะว่าทางร้านเขาบอกว่าไม่ไหวกับค่าเงินจริงๆ <laughs> บอกพูดได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ พี่น้องทางฝั่งไทยถามน้องตุ๊กเข้ามาว่า แล้วอยู่ฝั่งลาวอ่ะเขายังใช้เงินบาทไหมยังรับเงินบาทไหมทางบ้านน้องตุ๊กนะคะ อันนี้ก็ได้ถามแม่คูณไปนะคะ ว่าที่บ้านนั้นรับเงินบาทไหมก็ยังรับนะคะ ทุกคนแต่ถ้าหากว่าเป็นร้านค้าเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่รับนะคะอ่าถ้าส่วนมากจะเป็นร้านค้าใหญ่ ๆ ที่รับส่งออกขนของขายของร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะรับนะคะ แต่เป็นเหรียญที่บ้านน้องเตงจะไม่รับนะคะ คนที่รับก็จะเก็บไว้เป็นขวัญถุงนั่นเองค่ะ แต่แบบถ้าจะเอามาใช้จ่ายเนี่ยเขาก็ไม่รับนะคะ ส่วนมากที่เราจะรับในบางที่เท่านั้นนะคะ ทุกคนหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อันนั้นก็จะรับนะคะ แต่เมืองน้องเตงก็ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เขาก็จะแบบไม่ค่อยรับนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆนะคะ ไม่รู้จะยาวหรือจะสั้นดี <laughs> เดี๋ยวน้องเตียงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่อยากแนะนำเกี่ยวกับคลิปอะไรที่น้องเตียงยังไม่รู้ในประเทศไทยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น้องเตียงยังไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทยบอกด้วยนะคะน้องเตียงจะได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ได้นำมาเผยแพร่นะคะ ให้กับพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าใครที่ยังไม่รู้ได้มารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็รู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเตขอตัวลาไปก่อนนะคะ และหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ คนที่ยังไม่รู้นะคะเตก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะน้องเตขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อรุณโคแรงด้วยนะคะ ที่สอนวิชา กฎหมายทั่วไปนะคะ ที่คอย เป็นคำแนะนำแบบคอยให้คำแนะนำกับน้องตุ๊กมาโดยตลอดนะคะ ในการในเรื่องกฎหมายแล้วก็ในเรื่องต่างๆ กฎหมายในประเทศไทย แล้วก็ สิทธิ์เขาเรียกว่าอะไรทุกคน สวัสดิการในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเราเตขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย